สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมาพ้อผมอีกแล้วครับ ผมมาพามาชม เหรียญระลึกมหากฐิน66ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหินกาฬสินธุ์ครับผม เป็นเนื้อทองแดงครับผม มาลุ้นกันครับผม ลุ้นเดียวครับลุ้นเดียวก็เสียวได้ลุ้นเดียวก็เสียวได้ครับผม ที่ระลึกมหากฐิน66ครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโท วัดธาตุหมื่นหินกาฬสินธุ์เนื้อทองแดงรมดำลุ้นเดียวครับมาลุ้นครับผมว่าจะได้เลขโค้ดสวยๆไหมครับผม เลขโค้ดสวยๆจะมีเลขโค้ดสวยๆไหมโอ้โห โอ้โหนึกว่าเลขตอง เห็น22ก็นึกว่าเลขตองครับผม เหรียญสวยไหมครับผมลุ้นเดียวครับลุ้นเดียวก็เสียวได้ เนื้อทองแดงครับผม กล้องไม่โฟกัสครับ กล้องไม่โฟกัสครับ โอ้โหเหรียญสวยนะครับ เลขโค้ด เลขโค้ดอะไรเนาะเลข เหมือน7 7 2 2 3นึกว่าเลขตัวเดียว โอ้เนื้อทองแดงรมดำ วัดพระธาตุหมื่นหินครับผม จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม งามบองามบ